วันนี้ต้องมาแข่งกับว่ายน้ำ ทั้งสี่คนนี้เขาจะมาแข่งว่ายน้ำลืมบอกชื่อทีละคนเลย คนแรกชื่อ โจคนที่สอง ชื่อพลอยคนที่สามเด็ก คนที่สามนั้น ชื่อว่ามีนา คนที่สี่ชื่อว่าโจ นะ ครู เป็นกรรมการครูบอกมาทางไกลว่า ครูก็ได้บอกไปว่านักเรียนวันนี้จะมีแข่งการว่ายน้ำนะ ให้ตั้งใจดีล่ะนักเรียนฝึกซ้อมกันมาทุกวันแล้ว ค่ะครูครับครู และครูบอกว่านักเรียนวอร์มร่างกายก่อนนะ เผื่อเป็นตะคริวอะไร นะ ค่ะครู และทั้งสี่คนได้วิ่งเป็นแถวเป็นแถว วิ่งไปวิ่งไปวิ่งมา เพื่อวอร์มร่างกาย และครูเขาบอกว่า นักเรียนเริ่ม การแข่งขันได้ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ผู้ปกครองจึงไม่สามารถมาได้ ตอนนี้ พลอยกำลังนำไปแล้ว รีบว่ายไปเลย และสามคนนั้นก็พยายามว่ายให้ทันเธอ แต่ เมื่อก่อนเธอเคยเป็นนัก ว่ายน้ำเอ้ามาเร็วมาเร็วนักเรียน สู้นักเรียนสู้สู้ ครูได้บอกมาทางไกลครูชื่อว่าครูหมีแข็ง ชื่อแปลกๆหน่อยนะ และ ผู้ชายคนนี้ได้นำไป ฉันจะจัดการเลยและ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว ไม่มีใครที่ชนะเธอได้ เธอชนะมา6 รอบประมาณ6 รอบแล้ว เก่งมากเด็กหญิงพลอยเธอทำได้ดีมาก ครั้งนี้เธอเก่งเธอ แข่งกับเธอเก่งมากเลยนะ และนักเรียนคนอื่นเขาก็ จะไปเปลี่ยนชุด และเพื่อนที่ตามมาติดติดหลังบอกว่า เก่งมากเลยนะพลอย ไม่เป็นไรหรอก เรา ชนะมา5-6 รอบแล้วเนี่ย โห เยอะเหมือนกันนะ และเมื่อสองคนนี้อาบน้ำ อะไรเสร็จ และเธอจึงรีบกลับบ้านไปทันที ที่ ผู้ชายคนนี้ติดตามติดหลังก็เพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้กับบ้านพลอยมากๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าประวัติของพลอยให้ฟัง เธอนั้นเป็นนักว่ายน้ำที่โรงเรียนนี้ ตอนนี้เธออายุ 16 แล้ว เธอชนะการแข่งขัน ตอนที่อายุ 10 ปี ที่นี่เขาจะมีการแข่งขัน มากมาย ที่จริงเมื่อก่อนมีคนมาดูนั่นแหละนะคะ แต่ว่า เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 แต่ที่หมู่บ้านของเธอนั้น ไม่ใส่แมส เพราะว่าที่ สถานการณ์โควิดที่ประเทศญี่ปุ่นนั้น วันนี้มีผู้ติดเชื้อประมาณ 1 คน เขาจึง ปลดให้ไม่ให้ใส่หน้ากากเพราะว่า แค่มีแค่คนเดียวคนที่ชื่อ อะไรแล้วไม่รู้ ขออภัยด้วยนะ และเขาที่ติดเชื้อคนนั้น ไปมั่วสุมกับ คนอื่นผู้ชายผู้หญิงเด็กอะไรแบบนั้นต้องไปตรวจหาเชื้อ แต่ คนอื่นไม่ติดตรวจหลายรอบก็ไม่ติด แต่ป้าคนนั้นติด ไม่ได้อยู่ ในเมืองของเธอ แต่ว่าอยู่เมืองอื่นนะ อยู่อำเภออื่น ห่างกันมาก ที่ ญี่ปุ่นหรือว่าเมืองของเธอนั้น เขา โควิดติดไม่เยอะหรอก 10 คน 20 คนนั่นแหละ แต่ประเทศไทยเราติดเป็นหมื่น กว่าคนเป็นพันกว่าคน เรามาส่งเธอแค่นี้นะ เรากลับบ้านก่อน บาย ค่อยเจอกันนะ โอเค กลับบ้านดีกว่า ที่พ่อแม่ของเธอนั้นไม่อยู่ก็เพราะว่าพ่อแม่เธออยู่ต่างจังหวัด บางครั้งอาจจะโทรมาบ้างแชทมาบ้าง นิสัยของเธอคือชอบเป็นคนค้นหา ร่าเริงสนุกสนานไม่มีความเครียดอะไรเลย มีแต่สนุกสนาน เป็นคนไม่คิดอะไรมาก เป็นคนนิสัยดี มีเมตตา กรุณามาก จนเพื่อนๆเขาอยากจะคบหาด้วย จบไปแล้วนะคะคลิปนี้ คลิปนี้เป็นแค่ข่าวนะคะ หรือว่าเป็นข่าวสารอะไรต่างๆนี่แหละ เราทำเพื่อความสนุกบันเทิง สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด-19 นะคะ และอย่าไปมั่วสุมกับคนที่ติดโควิดด้วยล่ะคะทุกคน ป้องกันตัวเองไว้ก่อน สวัสดีค่ะ